โอเคก็กราบสวัสดีนะครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักที่ดูกันอยู่เป็นประจำที่ช่อง Mark AP และใครที่เข้ามาดูใหม่ก็ยินดีต้อนรับเช่นเดียวกันนะครับผมยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะวันนี้เราก็กลับมาเจอเจอกันอีกแล้ว หลังจากที่ไม่เจอกัน กี่วันไม่แน่ใจน่าจะเพิ่งเจอกันไปเมื่อวานด้วยนะครับผมหรือเปล่าเมื่อวานหรือเมื่อวานก่อนเออนั่นแหละนะครับผมก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันนะครับผมว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมรอคอยเนี่ยมันจะกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับผ้าปิดปากดำนะครับหรือว่าผ้าปิดปาก ใครที่มองหาเว็บเติมเกมถูกไวปลอดภัยไม่แดงต้องเว็บเทพฮับเติมตามผมได้เลยเติมปุ๊บเข้าพับลิงก์อยู่ในคำอธิบายเติมไวขั้นเทพต้องเทพฮับฝากกดถูกใจเพจให้ด้วยนะครับอาวานั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็นเซต ตัวนี้นะครับผม Blue Marionette ที่ใส่กันเนาะไม่ว่าจะเป็นแบบว่าแบบว่านักคงนักแข่งอะไรแบบนี้นะครับผมที่เขาชอบใส่กันเนาะหรือว่าจะเป็นแบบว่าสายไฮไลท์นะครับผมผ้าปิดปากลาวาก็มาเช่นเดียวกันนะครับผมเซตแบบหลักๆเลยนั่นเองสีอื่นก็น่าจะมาด้วยนะผมคิดว่านะครับผมก็ ที่ถามกันเข้ามานะครับผมว่าพี่มันจะมาเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมก็เอาตรงๆเลยเนี่ยถ้าไม่แบบว่าพิสดารอะไรมากนะครับผมก็น่าจะมาเป็นรังผึ้งนั่นเองนะครับผมก็น่าจะอยู่แล้วแหละเพราะว่ามากี่รอบก็รังผึ้งตลอดเลยนั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นแนวการแต่งตัวนะครับผมสำหรับไพ่ปากดำแล้วก็ไพ่ปากขาวเนาะแล้วก็เอ้ยไพ่ปากดำแล้วก็ไพ่ปากลาวานะครับผมแล้วก็ตัวคาราเต้เนี่ยเพิ่งมาด้วยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็น รองเท้านักแข่งอีกอันนึงเลยก็ว่าได้นะครับผมที่เขาชอบใส่กันแล้วก็ใส่แบบไพ่ปากดำหัวบอนซี่อะไรแบบครบเซตเลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาลองจัดกันด้วยนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็ใครที่อยากจัดนะครับผมอยากได้แต่ว่ายังไม่รู้จะเติมที่ไหนก็ร้านเทพฮับเลยเป็นเว็บนะครับผมเติมแบบว่าใส่ ยู ไอ ดี นะครับผมแล้วก็เลือกจำนวนแล้วก็เติมได้เลยนะครับผมแต่ว่าก็ต้องเติมเป็นเอ่อเครดิตเข้าไปนะครับผมในเว็บนั่นเองนะครับผมมันก็เติมได้ทั้งซอง TrueMoney หรือว่าธนาคารก็ก็เติมได้นะครับผมแต่ว่ามีปัญหาถ้าแบบสลิปไม่ผ่านแนบแล้วไม่ได้หรืออะไรก็ทักแชทเพจไปเลยมีแอดมินคอย standby รอตอบอยู่นั่นเองเติมปุ๊บเข้าปั๊บแล้วถูกด้วยนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวเรามาลองจัดเจ้าตัวเสื้อน้องแมวตัวนี้หน่อยดีกว่านะครับผมใช้โทเค็นกลางได้เนาะเป็นโทเค็นกลางไม้แขวนผ้านะครับผมเป็นโทเค็นของ Lucky Royal นั่นเองนะครับผมมีอยู่ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน นะครับสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด เพชรจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจัดไปหกสิบ diamond ปึ๊บเข้าไปโอ้โหยังไม่ได้นะครับผมได้มาสิบเอ็ดถือว่าเกลืออยู่นะได้มาสิบห้านะครับผมออกซ้ำได้แต้มแบรนด์เพิ่มมาอีกสำหรับกางเกงสับปะรดนะครับผมโอเค โอ้โหได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยังไม่พอนะครับยังไม่พอนะมีเสื้อแบบว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงด้วยนะครับ โอ้รองเท้ายี่สิบสี่ชั่วโมงคาราเต้ โอ้โหไม่ออกเลยครับกางเกงคาราเต้นี่ก็ใส่กันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่ก่อนนี่คือฮิตมากๆนะสำหรับกางเกงคาราเต้นะครับโอเคก็จัดไปต่อๆเลยแล้วก็หน้าโจ๊กเกอร์นะครับผมหน้าโจ๊กเกอร์นี่ก็คือแบบเอ่อนักแข่งเอ้ยไม่นักแข่งสิแบบว่าเซตแบบพวกบราซิลเนี่ยเขาชอบใส่กันนะครับผมแบบเซิร์ฟบราซิลเขาชอบใส่กันเนาะไอ้หน้ากากโจ๊กเกอร์เนี่ยนะครับผมโอเคก็ตอนนี้ยังไม่ได้นะครับผมต้องใช้หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าโทเค็นเลยนั่นเองนะครับโอ้ยังไม่ครบเลยเนี่ย โอ้โหยาวๆฮะ ร้อยสี่สิบเจ็ดขาดอีกสองเอาไปอีกหนึ่งเอาไปอีกหนึ่ง โอเคไม่มีเกิน <laughs> นะครับผมก็พอดีเป๊ะจัดไปนะครับนี่ได้มาแล้วเสื้อเหมียวเอวลอยนะครับผมโอ้ยเหลือเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าเจ็ดห้าเลขสวยเลขสวยเลขสวยสามตัวออกแน่หยอกนะครับผมเป็นหน้าโจ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับผมที่แบบพวกบราซิลเขาชอบใส่กันเนาะนี่ก็เป็นของรางวัลอื่นๆนะครับผมหรือว่าจะเป็นเสื้อสับปะรดเทสดีตัวนี้นะครับผมกางเกงสับปะรดใส่กับตัวผู้หญิงก็สวยน่ารักเหมือนกันนะครับผมแล้วก็เซ็ตเก่ามากๆนะครับผมฮิปฮอปตัวนี้เป็นหมวกแบบเก่าแก่มากๆตัวนี้ตอนนี้ก็ยังมีคนใส่อยู่นะครับผมสำหรับเซ็ตหมวกฮิปฮอปนั่นเองนะครับผมอย่างอื่นก็ประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีตัวตัวอัปเดต patch เนี่ยมาแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมเอ้ยไม่ใช่กิจกรรมดิตัวสร้างสรรค์โซนมันมือนะครับผมตัวนี้นะแล้วก็มีอัปเดตอันไหนมาว่าอัปเดต patch อยู่ไหนนะ อัปเดต patch อัปเดต patch อันไหนวะอันนี้อ่า patch ใหม่นะครับผม patch ใหม่ patch ใหม่นะครับผมก็จะมีเป็น patch สร้างสรรค์สิ่งประดิษฐ์นะครับผมก็จะอัปเดตในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ตามที่เราบอกกันไปในคลิปที่แล้วเลยนั่นเองนะครับผมก็จะมีสิ่งประดิษฐ์เทคโนโลยีเยอะแยะมากมายนะครับผมซ้ายบนก็น่าจะเป็นเสา อ่าเสาอะไรนะที่ผมจำไม่ได้เสาตัวนี้ จำไม่ได้เหมือนกันนะครับผมไปย้อนดูคลิปเก่าๆได้เนาะเสาอันแรกนะครับผมแล้วก็ทางด้านขวาเนี่ยจะเป็นไฟเซ็นเซอร์นะครับผมไฟเซ็นเซอร์ก็คือจะเป็นแบบว่ามองเห็นแบบโคด้าเลยนะครับบนขวานะเออบนซ้ายผมจำได้แล้วนะผมจะเป็นแท่นที่เราสามารถระบุวงจบสุดท้ายได้นะครับผมก็คือว่าดีมากๆเลยเราอยู่ตรงไหนเราสามารถวางวงสุดท้ายที่จะบีบไว้ตรงที่เราอยู่ได้เลยนะครับผมแล้วก็ทางด้านล่างนะครับผมทางด้านตรงกลางตรงกลางซ้ายนั่นน่าจะเป็นแบบว่าวงฮิวนะผมคิดว่าเพราะว่าใน Advanced เนี่ยมันไม่ได้มีให้ทดสอบนะครับผมแล้วก็กลางขวาเนี่ยจะเป็นแท่นของอ่า buff นะครับผม buff มงกุฎนั่นเองนะครับผมก็คือจะเป็น buff ที่เพิ่มเกราะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่เพิ่มความสูงในการกระโดดแล้วก็จะมีแบบว่ามงกุฎแบบว่าเวลาแบบศัตรูมาใกล้เนี่ยก็จะเห็นด้วยนั่นเองนะครับผมเป็น buff ราชันนั่นเองนะครับแล้วก็ทางด้านล่างซ้ายนะครับผมตัวล่างซ้ายน่าจะเป็นคล้ายๆกับเอ่อคล้ายๆกับวงชุบนะครับผมน่าจะใช่นะผมคิดว่าเพราะว่าสองตัวเนี่ยกลางกลางกลางซ้ายกับล่างซ้ายเนี่ยมันไม่ได้มีให้ทดสอบนะครับผมแล้วก็ล่างขวาอันนี้ผมหาข้อมูลมาแล้วนะครับผมมันน่าจะเป็น ตัวยิง red zone นะครับผมตัวที่แบบสามารถกำหนด red zone ว่าให้ลงตรงไหนได้นั่นเองนะครับผมที่ดูมานะเป็นแบบนั้นนะครับผมต้องมารอดูของจริงอีกทีนึงว่ามันจะจริงหรือเปล่าแต่ว่าสังเกตมันก็เป็นเหมือนป้อมนะครับผมมันน่าจะใช่แหละนะผมคิดว่าตัวนี้นะครับผมก็รอดู red zone กลับมากันนะครับผมนะแล้วก็ทางด้านกลางกลางซ้ายแล้วก็ล่างซ้ายเนี่ยผมก็หาข้อมูลมาได้ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมนะแล้วก็จะมีเป็นอัปเดตนะครับผมอัปเดตตัวละครนะเออแล้วก็นอกนั้นจะมีพวกนี้ด้วยนะเป็น super case อ่า hyper case ก็คือจะเป็นแบบว่าคลังแสงขนาดย่อมนะครับผมแล้วก็จะมี super radar นะครับผมมองเห็นเหมือนครูเลย เครื่องกำเนิดเห็ดก็จะเป็นแบบว่าเห็ดเห็ดงอกรัวๆนะครับผมตรงที่มีการอ่ามีแสงส่องถึงนั่นเองนะครับประมาณนี้ประมาณนี้แล้วก็ จะมีการให้โหวตด้วยนะครับผมน่าจะเป็นการเก็บโทเค็นแล้วก็มาโหวตนะครับผมพอโหวตปุ๊บเนี่ยก็จะได้เป็นตัวชุดตัวนี้มานะครับผมเป็นชุดฟรีด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็อัปเดตตัวละครก็ตามนี้เลยนะครับผมนิกิตาลดการฟื้นฟูนะครับผมก็คือลดการฟื้นฟูเพิ่มขึ้นก็คือตัดเลือดเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับแล้วก็ไลล่าเนี่ยเวลาโจมโจมตีศัตรูนะครับผมหรือว่ายานพาหนะเนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับผมให้เอฟเฟกต์ทำงานด้วย นะครับแล้วก็อย่างอื่นก็ประมาณนี้เลยอย่างที่บอกกันว่า skill เด็ก rank เนี่ยไม่โดน nerf นะครับผมที่โดน nerf จะเป็นตัวถึกซะมากกว่าแล้วก็มีการปรับปรุงอีกนิดนะครับผมให้ไฟสามารถเคลื่อนที่ไปด้านหน้าได้ด้วยนะครับผมนะแล้วก็การปรับสมดุลนะครับผมจะมีตัวโล่นะครับผมตัวโล่แบบว่าลบยี่สิบนะครับผมแล้วก็ damage บวกสามแม่นยำบวกอ่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยเจาะเกราะบวก สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมพลาสมานะครับผมชาร์จเร็วขึ้นนะครับผมชาร์จเร็วขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยลั่นบวก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะ drop ในแต่เกาะสวรรค์ด้วยนะครับผมแมมเน็กซ์เทล่าก็น่าจะไม่เจอแล้วสำหรับพลาสมานั่นเองเนาะแล้วก็เอ่ออย่างอื่นก็ที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับผมน่าจะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ปรับสนงสไนก็ตามนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะมีปรับเจ้าตัวแบบความเสียหาย grenade นะครับผมเวลาแบบโหมด grenade หรือว่า เอ็ม เจ็ดสิบเก้า อะไรแบบนี้จะมี damage เพิ่มขึ้นนะครับผมความ damage เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมพวกแบบเอ่อ grenade ต่างๆนั่นเองนะครับผมแล้วก็มีความแข็งของเสื้อเกราะเนี่ยเพิ่มขึ้นสำหรับเกราะสองแล้วก็เกราะสามตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัว clan นะครับผมตัว clan จะมีโหมดอันดับ สี่ วี สี่ สำหรับสงคราม clan แล้วนะครับผมถือว่าดีมากๆเลยนะแล้วก็มี Ice Wall มาเพิ่มด้วยเนาะจากอันอันล่าสุดจะเป็นคาตานะนะครับแล้วก็สามารถใส่ไว้ในโปรไฟล์ส่วนตัวได้แล้วนะครับผมสำหรับระดับ clan หรือว่าอันดับสงคราม clan นั่นเองเป็นการอัปเดตให้แบบกระตือรือร้นในการทำสงคราม clan หรือว่าทำแบบเก็บแต้ม clan มากยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผมนะแล้วก็เอ่ออันนี้ที่เรายังไม่พูดถึงกันไปเนาะเป็นของของแจกนะครับผมของแจกใน patch ใหม่นั่นเองนะครับก็จะมี skin เวกเตอร์มีร่มนะครับผมมีเสียง อาร์ ยู โอ เค นะครับผมแล้วก็น่าจะมีกล่องเนาะเป็นกล่องดวงใจนั่นเองนะครับผมเป็นเสียง อาร์ ยู โอ เค แบบว่าชุบให้ครับชุบได้นะครับขอบคุณครับให้พี่แบกไหมคะโอ้โห ขนลุกเลยนะครับผมต้องมารอฟังของจริงว่าจะเป็นยังไงนะครับผมแต่ว่าเหมือนแผ่นหน้าจะมีแผ่นแผ่นเสียงของยัดหาเฟสเฟ่ด้วยนะครับที่มีหลุดออกมานั่นเองเนาะโอเคท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกำลังใจให้ Mark AP ด้วยสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนแล้วไว้เจอกันคลิปหน้า bye bye จุกรูป